ທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ທີ່ທາງແບ່ງຫຼັກ20 ແລະໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ເຮົາຈະພາທ່ານມາທ່ຽວຊົມຕະຫຼາດທາງແບ່ງຫຼັກ20 ຫວັງວ່າຫຼາຍຄົນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຄີຍເຫັນຕະຫຼາດທາງແບ່ງຫຼັກ20ຈັກເທື່ອ ເຮົາກໍເປັນຄັ້ງທຳອິດທີ່ເຮົາມາແວ່ຈຸດນີ້ ເຊິ່ງວ່າບັນຍາກາດຊິເປັນຈັ່ງໃດ ເຮົາມາຕິດຕາມຊົມໄປພ້ອມໆກັນ. ມາເບິ່ງໂຊນຕະຫຼາດສົດເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດ. ອັນນີ້ທາງເຂົ້າມາຕະຫຼາດສົດນີ້ກໍມີຮ້ານຂາຍເສື້ອຜ້າຫຼາຍໆເນາະ ຕະຫຼາດທາງແບ່ງຫຼັກ20. ເບິ່ງມີຫຍັງພໍຊື້ แดดๆเนาะมื้อนี้ โอ้ บ่เคยมาเนาะ พามาเบิ่ง ขนม ขนม บรรยากาศเนาะ บ่เคยเห็น แปลกๆ ยำจีนบ่ ขายจั่งใดนี่
10,000
ไข่นก 10,000 หวะ เอาอันนี้ บ้านหยังอันนี้
บ้านเวียงคำทางแบ่งรักเศร้า
บ้านเวียงคำ เฮาฮู้แต่ทางแบ่งหลัก20เนาะ บ้านแท้แม่นบ้านเวียงคำ ขึ้นกับเมืองปากกระดิ่งหวะ
ส่วนหลายเขาก็ฮ้องทางแบ่งรักเศร้าเขาแต่ว่าคือบ้านเวียงคำ เขาก็มีแต่ว่าทางแบ่งรักเศร้า
อ่ะ พามาเลาะทางนี้เนาะ บ้านทางแบ่งหลัก20 บ้านเวียงคำ เบิ่งหน่อยเด้อ <laughs> โอ้ ไข่ ขายน้ำหวานเนาะ โอ้ อาหารธรรมชาติข้างในเนี่ยก็หลายเด้ โซนทางกลางหั่นนะ เดี๋ยวเรามาเลาะข้างนี่ก่อน บักแตง โอ้ แถวนี้ก็ชนเผ่าเราสูงหลายนะ ได้ยินเสียงว่าอ้อแอ้อ้อแอ้นะ โอ้ด้านหลังอ่ะขายซี้น ซี้นอยู่แพงบ่อยู่เวียงโล90ซี้นควาย
มาอย่างอื่นนี่จะไปเจอ มาแต่ดูมือ มาสามโล มาเบียร์
ซี้นควายวะโลเท่าไหร่
มาพี่ โล90
โล90 <laughs> ส่ำอยู่เวียง <laughs> แพงคือกัน อ่ะมาโซน ทางกลางเนาะเห็นขายอาหารธรรมศาสตร์ เป็นลักษณะแบบนี้เนาะตลาดก็จะ ขายผักขายเอียงต่างๆ คล้ายๆกับตลาดทั่วไปหั่นละ คนหมู่เนาะคนหมู่ ขี้ม่วงบ่มี เด้หน่อสานหน่อหยัง เห็ดก็แม่นเห็ดปลูกอันนี้ หน่อสานก็แม่นหน่อสานธรรมชาติ เครื่องแกงหน่อยเนาะเอาไปแกงได้เลย เบิ่งในเด้อ ถาดเท่าใด 5,000 ถือป่ะ ใจขอบใจ ถามเบิ่งซื่อเนาะเฮา <laughs> มาเบิ่งพามาเบิ่งซื่อ อยากมันมืดเนาะทางในแต่ว่าก็เย็นดี มุงหลังคาอย่างดีเลยมุงหลังคาเหล็กอย่างดี ได้แต่ไข่นกกระทา นี่ขายปลาอยู่นี่ นี่ของแท้อยู่นี่เป็นตาแซ่บอยู่นี่ โอ้ ปลากด ขายเท่าไหร่นี่ สิ้นยัง
กินแด
แบ่ ขายถุงเท่าไหร่
60
60แบ่บ่ว่าจับเจือ เอาเฮ็ดหยังบักพร้าวเฮ็ดขนมหวะ โอ้ <laughs> ออกมาแล้วเนาะเฮาออกมาแล้ว ก็ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ດ້ານຂ້າງດ້ານນອກກະ ອາຄານຫຼັງນີ້ກໍຊິຂາຍປະເພດເສື້ອຜ້າ ແລ້ວກໍດ້ານຂ້າງນີ້ກໍຂາຍເສື້ອຜ້າຄືກັນ. ຮ້ານຂາຍຄຳນາງແອນນີ້ ເອົ້າ ແອນນີ້ ລູກມາຂາຍຄຳຫວາ?
ບໍ່
ເອົ້າ ເດ້ນາງແອນນີ້ເດ້ຂາຍຄຳຫາ ຂາຍຄຳພູວົງ
ເສື້ອບໍ່
ຂາຍຄຳພູວົງເດ້ຊະ.
ລູກສາວຂາຍຄຳບໍ່ແມ່ນທຳມະດາ.
ລູກສາວແມ່ຮຽງຂາຍຄຳພຸ້ນນະ ຊິໄດ້ຂາຍຄຳ
ຊິໄດ້ຂາຍງົວໄປ
ຊິໄດ້ຂາຍຄຳແທ້ແລ້ວອັນນີ້ນີ້.
ຂາຍຄຳ
ຂາຍບໍ່ເປັນໄດ້ຂາຍງົວອີກຄືເດ້.
ເຮົາກຳລັງອອກຈາກຕະຫຼາດທາງແບ່ງຫຼັກ20. ນີ້ຢູ່ນີ້ກໍແລກເງິນຄືກັນ ຂາຍຄຳພູວົງ.
ເປັນເດັກກໍໄປເອົາຢູ່ພຸ້ນມາເທື່ອນະ ຄຳຄູ
ເລື່ອງເລື່ອງມັນນອນ
ເອົາຫຍັງ?
ແລ້ວນະ ບໍ່ຕ້ອງມາສັ່ງຈະປູສັ່ງ.
ອາດຈະໄປ
ຫຼັກ 20 ເປັນເມືອງທີ່ຈະເລີນໄວໃນຫຼັກ 20 ນີ້ ເສດຖະກິດດີເນາະ ມັນເປັນທາງແບ່ງໄປຊາຍແດນຫວຽດນາມເດ້ ທາງແບ່ງຂຶ້ນເໜືອລົງໃຕ້ ຜ່ານເບິດນະ. ຫິວເຂົ້າອີກບໍ່?
ນ້ຳວັດສະໜວຍເຕີເປັນຕະກິນ.